ัสดีครับท่านผู้ชมคนรุ่นใหม่ต้องใช้มือถือครับแต่อยู่เฉยๆกลายเป็นเจ้าของมือถือโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวเรื่อง,อ,งอะไรยุ่งคนหัวบอกวันนี้ขอเสนอเรื่องมือถือของใครเชิญรับชมครับอะไรนะเ,เดี๋ยวปีหน้าเอาโทรมใหม่เว้กำลังยุ่งอยู่เนี่ยนี่อะไรกันไอ้เธอ ใช้โทรศัพท์อะไรกันนักกันหนาเนี่ยโอ้โหต่างประเทศก็มีมี LA l a ลเอรอยเอ็ดเอองจลี่บุรีลมเปอร์โอ้นีม่เบอร์หนูนะคะปะ๋ามันจะไม่ใช่เบอร์หนูได้ไงนี่ชื่อก็บอกแล้วการจนาบุคลิกเบอร์โทรศัพท์ศูนย์เก้าแปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกอุ้ยต่อยังนี้นะคะหนูไม่ใช่ค่ะจริงหนูต้องเบอร์ตองค่ะปะ๋ามือถือไม่ใช่ของเราต้องจ่ายด้วยหรือนี่ แค่เอาบัตรประชาชนไปสมัครงานก็แค่นั้นเองอ่ะสับเพ่าที่สุดเลยเธอเนี่ยเขาแอบเอาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านไปเปิดมือถือจะไม่รู้เรื่องเอีก็หนูไม่ผิดหนูไม่รู้หนูก็ไม่ผิดสิไม่ผิดนนี่เป็นแสนนี่นี่เป็นแสนนี่จะเอาไงไปจ่ายเขาเนี่ยฮะมันผิดอยู่แล้วเนี่ยก็หนูไม่ผิดนี่ไจ่ายดได้ไงเถียงอยู่ได้ไม่เชื่อประญาประจาบ้โอ้โหจะละห้เย็นยัจะละห้าเดือน ววาางง่ไ่ไเอาจารย์ครับเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับออในเมื่อมีใบแจ้งหนี้ค่าโทรศัพท์มาเนี่ยเป็นชื่อของเราเราต้องรับผิดชอบชอดใช้ใช่ไหมครับอา้าวก็ตามกฎหมายก็ต้องจ่ายสิครับอ้าวเห็นไม่ได้หน่ะเออมาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันต้านโลง,งเก่าที่ต้องจ่ายเขาแสนกว่านี่ดีใจเลยเหรออ้าวอุ้ยแสนกว่าดีใจไว้ก่อนยังไงก็ดีใจไว้ก่อนเพราะเราจะต้องจ่ายโอ้ นี่มือถือตกลงของหนูหนุ่ชายหรือเปล่าเนี่ยพ้ยไม่ใช่เลยค่ะของหนูไม่ใช่เบอร์เนี้ยกระจอกเบอร์ต่ออ้ยเบอร์ต่อไอ้เบนจันเลยนี่ตากับเบอร์ต่อแหมนที่พูดถึงเรื่องมือถือนี่เคยยังไงครับอาจารย์ในสปอร์ตขับเนี่ยพอโทรศัพท์ดังขึ้นเนี่ยผู้ชายนึ่งมาปั๊บแกก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นเลยโอโทรศัพท์หยิบมาเลยเสียผูหญิงมาเลยนะฮะเออนี่คุณไอ้รถเบนซ์นจะจอดไว้ตอนนี้มาแล้วนะจะออกเลยนะวันนี้เออบอกเออออกเลยเลยแล้วที่ดินเนี่ยที่ตกลงกับป้าแช่มไว้อ่ะ แปดล้านเนี่ยตอนแกลดเหลือเจ็ดล้านฉันจะซื้อเลยนะเออซื้อเลยโอ้ใจดีจังเลยเกินข้าเดยะเออวันดีเมื่อวานคูเสร็จปั๊บแกเดียวเลยบ่อยบอยวันนี้หน่อยสิเฮ้ยช่วยประกาศหน่อยมือถือของใครวะเนี่ยออ้ไไม่่บตดเปืยนี่แหละครับไอ้เรื่องมือถือเนี่ยเป็นเรื่องที่แหมกับตัวเราในใกล้ชิดกันมากนะครับรถวงจู่เนี่ยหนูของหนูก็มีหนูอยู่แล้วใช่ไหมหนูใช้อะไร วันทูคอเอออันเป็น G S M นี่ปัญหามันเกิดขึ้นว่าเราไม่ได้ใช้ประเด็นคู่สัญญาต้องรับผิดชอบหรือเปล่าท่านผู้ชมครับถ้าเราไม่ใช่คู่สัญญาในเรื่องมือถือไม่เคยเปิดมือถือเลยตามกฎหมายไม่ต้องรับผิดชอบครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องจ่ายครับไม่ต้องจ่ายเออไอแสนกว่าไม่ต้องจ่ายว้าวไม่จ่ายครท่านผูมครับ ถ้าหากเจอปัญหาอย่างนี้นะครับต้องรีบแก้ไปยังเจ้าของค่ายสัญญาณบอกว่าเราไม่ใช่ผู้ญญาให้เขาต้องการสอบสวนถ้าเพิกเฉยปล่อยปาเอาเลยเขาฟ้องคดีนะครับแล้วถ้าหากศาลที่พากษารเราแพ้ดีต้องเสียเงินฟรีนะครับ